กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหน้า tier list Dead Rails นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำ tier list tier list อาชีพ อี พี สองนะครับ ซึ่งอยู่หน้าเว็บนะ ซึ่งผมลืมสองอาชีพนะ คือ host กับ Exlister นะ Exlister มาดูอาชีพแรกนะครับ D ไปเลย เพราะอะไรไม่มีความสามารถ ส่วน host ผมให้ C ละกัน เพราะว่ามันวิ่งเร็วแต่ว่าโดน nerf ไปแล้ว เออให้ C แล้วก็นักขุดเหมือง อืม นักขุดเหมืองผมให้ ผมคราวนี้ผมน่าจะให้ B แล้วกัน นะเพราะว่ามันสามารถซื้อหมวกกับที่ขุดแล้วก็ถ่านได้ในตามร้านทั่วไปนะครับ ต่อไปด็อกเตอร์ อันนี้สำคัญมากให้ B เหมือนกัน เพราะข้อเสียมันมีอยู่อย่างหนึ่งครับ มันชุข้อดีก็คือมันชุบเพื่อนได้นะ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันมันจะเสียเลือดตัวเองไปเยอะมากเลยนะ ต่อไปนะ นักดนตรี ผมให้ C แล้วกัน เอ้ยไอ้ B ดีกว่า เพราะว่าระยะมันไกลมาก แล้วก็เวลาดีดอะเวลาดีดมันก็เพิ่มทีละนิดนะ แต่ว่ามันก็เยอะอยู่ ต่อไปครับนักวางเพลิงเหรอ ผมว่ามันไม่ค่อยดีแล้วนะ ปัจจุบันผมให้ C แล้วกันนะ เออ แต่ถ้าตามปกติผมจะให้ B แต่ว่ารอบนี้ผมให้ C ต่อไป Pack Master นะ ให้ B นะ ให้ B ให้ B เพราะเพราะว่าความสามารถมันต้องสะสมหมาป่า หมาป่ากัดมัน หมาป่าตัวนั้นจะเป็นพวกมันนะครับความสามารถมัน แต่ข้อเสียคือเลือดมันหายไปเยอะมาก ต่อไปครับ อันนี้ Necromancer ครับ ผมให้ C แล้วกันสำหรับคนดวงร้ายอย่างผม ผมให้ C แล้วกัน เพราะอะไร เพราะเวลามันโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิด โจมตีไปที่สัตว์ตัวไหนตัวหนึ่ง มันจะกลายเป็นพวกเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมดวงร้ายมาก ให้ C ต่อไป High Roller นะ High Roller ผมให้ A แล้วกันนะ เออ High Roller ผมให้ A ผมให้ A ไปเลย High Roller ไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่เพราะว่าแต่ว่ามันโดน nerf ไปแล้ว ที่จริงผมให้ S นะ High Roller High Roller มีความสามารถคือขายของแล้วจะบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะ นะ หนึ่งจุดห้าคูณ หนึ่งจุดห้า ในการขายของนะแต่ว่าจะโดนฟ้าผ่า มีโอกาสโดนฟ้าผ่าเยอะ ต่อไปนะคุณขับรถไฟ อันนี้ให้ A เลย อาชีพนี้ผมชอบมาก ให้ A ว่ามันจะขับรถไฟเร็ว แล้วก็ให้ถ่านหินมาเยอะสำหรับคนที่อยาก speedrun นะ ต่อไปคาวบอย ผมว่า patch นี้มันไม่เท่าไหร่ว่ะ ให้ B แล้วกันนะ เพราะว่ามันให้ปืนมาแล้วก็มาสำหรับคนที่อยากทำ quest ผมให้ A เลยแล้วกันนะ มันให้ปืนมาหนึ่งกระบอกแล้วก็ลูกกระสุนมาอีกนะครับผม ต่อไปนะครับ werewolf อือหือ ขาดไปไม่ได้เลยตัวนี้ให้ S เลยละกัน ให้ S Werewolf ให้ S เลย เพราะความสามารถที่ OP มากครับ จะคูณสอง damage ใช่ไหมวะ หรือว่าคูณเท่าไหร่ไม่รู้ตอนกลางคืนแล้วก็วิ่งเร็วมากๆ อันนี้ครับดีมาก S ไปเลย ต่อไปครับ บาทหลวง ผมให้ให้ B แล้วกันนะ มันเป็นอาชีพที่รวยมาก แต่ว่าไม่เป็นไรฟาร์มตามหมู่บ้านก็ได้ ต่อไป Survivalist นะ ผมให้ A ผมให้ A เลย Survivalist อะให้ A ไม่ ถ้าเลือดยิ่งลดโจมตีจะยิ่งแรงนะครับ ซึ่งมันก็ดีอยู่แหละนะ ต่อไปนะแวมไพร์เพื่ออ่า patch นี้โดน nerf แล้วดิ ไม่โดน nerf หรอก มันกากแล้ว ให้ A แล้วกัน เพราะว่ามันจะมีมีดแวมไพร์แล้วก็วิ่งเร็ว แต่ข้อเสียคือโดนแดดไม่ได้ และเดินทางยากชิบหายที่จริงผมให้ S นะ แต่ว่ามันอันนู้นไม่ได้ ต่อไปซอมบี้ ให้ C เพราะอะไร เพราะซอมบี้ใช้ใช้ยาไม่ได้ แต่ว่าซอมบี้ตัวอื่นจะมองเราไม่ค่อยเห็นนะ ต่อไป Iron Class ไม่ต้องพูดเลยครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ด้วยด้วยความแพงของมัน แล้วก็แต่ละอย่างที่ให้มา ข้อเสียมันคือเดินช้าใช่ไหมต่อไปนะครับ อาชีพสุดอาชีพสุดใหม่ล่าสุดนะ แต่ผมจะเอา The Alamo ก่อนนะ ซึ่ง The Alamo ผมให้ ผมให้ D เหมือนกัน เพราะว่า เอ้ย มันของอันนั้นด้วย ของเริ่มเต็มผมให้ C แล้วกันนะ เออ ต่อไปอาชีพใหม่ ให้ ให้ C นะ มันไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่ามันจะฟักไข่ทุกสองนาที แต่ว่ามันหาง่ายนะ โอเค ก็ไม่ถูกใจ tier list นี้ยังไงก็สามารถบอกมาได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ